เข้าสวน ลงไร่
คุณผู้ฟังคะช่วงเข้าสวนลงไร่วันนี้นะคะพาคุณผู้ฟังไปที่ตำบลอ่าวลึกเหนืออำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่ค่ะไปพบกับคนรุ่นใหม่สองท่านนะคะที่มาหยิบจับงานด้านการเกษตรจนถือได้ว่าตอนนี้ประสบความสำเร็จโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลยุทธ์ในการทำการตลาดออนไลน์ด้วยนะคะวันนี้พูดคุยกับน้องธีรวัฒน์เล็กขำและน้องสวิทพันนรังสีค่ะเจ้าของเพจพืชไม้ป่าฝนไม้ฟอกอากาศนะคะตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมมากๆในส่วนของไม้ชนิดนี้นะคะตอนนี้อยู่กับคุณผู้ฟังทางบ้านแล้วสวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะน้องสวิทและน้องธีรวัฒน์นะคะ ถามถึงจุดเริ่มต้นที่มาที่ไปก่อนอะไรคือแรงบันดาลใจทำให้ก้าวเข้ามาสู่เรื่องของการจำหน่ายไม้ป่าแล้วก็ไม้ฟอกอากาศอะค่ะ
ครับผม ครับผมครับ เนื่องจากช่วงนี้ก็เกิดจากการระบาดของโควิดนะครับ โควิด สิบเก้า ได้ระบาดทำให้ผมสองคนได้ขาดรายได้หลัก แล้วก็จึงมองหารายได้เสริมกับเพื่อนสองคนเพื่อมาทดแทนในการดำรงชีพอะครับ ผมสองคนได้มีความสนใจในการชื่นชอบเกี่ยวกับต้นไม้อยู่แล้วครับ ผมและเพื่อนจึงได้ริเริ่มเปิดเพจขายต้นไม้ทางออนไลน์ครับผม
ค่ะน้องสวิททำอาชีพด้านไหนบ้าง
ครับ
เป็นช่างภาพครับ
น้องสวิทเป็นช่างภาพนะคะเป็นช่างภาพอิสระเกี่ยวกับเรื่องของการถ่ายภาพลักษณะไหนคะ
ใช่ครับ wedding นะครับพวก wedding แล้วก็เป็นพวกอีเวนต์อะไรพวกเนี้ยครับ
ค่ะแล้วส่วนน้องธีรพัฒน์
ครับผมจบทางด้านบริหารมาครับผม
ค่ะ
เดิมทีผมทำอยู่ที่โรงงานแถวบ้านครับ
ในส่วนของน้องธีรวัฒน์เองก็ประสบปัญหาในเรื่องของรายได้ด้วยนะคะจากการทำงานการบริหารจัดการอยู่ในโรงงานอุตสาหกรรมแห่งหนึ่งพอตัดสินใจมาเปิดเพจค่ะมีความรู้ด้านนี้มาก่อนไหมคะเรื่องของเพจก่อนเรื่องของการตลาดออนไลน์ก่อน
ครับ
ก็พอมีอยู่บ้างอะครับพอมีอยู่บ้างเพจนะครับ
ครับ พอมีอยู่บ้างแล้วก็ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมด้วยครับ แล้วก็ไปโรงเรียนในคอร์สออนไลน์ด้วยครับ
อืม
พยายามค้นคว้าหาข้อมูลอยู่เรื่อยๆครับผม
ค่ะก็คือมีความรู้พื้นฐานอยู่บ้างแต่สำคัญที่สุดก็คือไปเรียนรู้เพิ่มเติมนะคะไปลงคอร์สเรียนออนไลน์ด้วยสิ่งที่ได้กลับมาค่ะที่เพิ่มเติมจากพื้นฐานที่เรามีคืออะไรบ้างหลังจากที่ไปศึกษาไปลงเรียนแล้ว
ใช่ ครับ ก็เป็นเกี่ยวกับลูกค้ากลุ่มเป้าหมายลูกค้าอย่างเนี้ยครับผม
แล้วก็การวิเคราะห์คู่แข่ง
ค่ะ
การวิเคราะห์การตลาดครับ
ค่ะอ่านี่คือสิ่งที่เราได้เพิ่มเติมมาแล้วก็นำมาปรับใช้แล้วอะไรคือจุดเริ่มต้นของการที่จะเลือกในส่วนของการจำหน่ายไม้ฟอกอากาศอะคะ
ครับผมผมสองคนคือมีความคุ้นเคยกับพืชไม้ป่าฝนในบริเวณพื้นที่ปาล์มน้ำมันนะครับสวนปาล์มน้ำมันมาตั้งแต่เด็กแล้วครับแล้วก็มีความรู้เรื่องสภาพอากาศภูมิอากาศอะไรพวกนี้ครับ และพืชชนิดต่างๆเป็นอย่างดีครับแล้วก็มองเห็นคุณค่าและก็สนใจ ต้นไม้ก็เลยหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับไม้ฟอกอากาศแต่ละชนิดครับ เพื่อให้ได้ความรู้ความเข้าใจในในแต่ละชนิด แล้วก็มาทำการเพาะเลี้ยงจนไปถึงก่อนที่ผมจะมาลงมือทำอะครับ ก็ศึกษาข้อมูลของต้นไม้แต่ละชนิดมาเป็นอย่างดีครับ
อืม คือมีความรู้ความเชี่ยวชาญด้านนี้มากพอสมควรอยู่แล้วนะคะ
ใช่ ใช่ครับ
ค่ะ บวกกับเราอยู่กับไม้ป่าฝนไม้ฟอกอากาศตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้ว อยู่ในสวนปาล์มน้ำมันนะคะ ช่วงแรกอะค่ะ อะไรคือสิ่งที่ทำให้เราคิดว่าไม้ชนิดนี้ขายได้แน่นอน
ก็เห็นมันเป็นกระแสในช่วงต้นไม้อะครับ มีกระแสช่วงต้นไม้กำลังบูมอะครับ ช่วงนี้ก็เลยเราก็เล็งเห็นว่าเออต้นไม้ประเภทนี้มันก็ฟอกอากาศนะครับ แล้วก็น่าจะขายได้ก็เลยลองลองทำเปิดเพจสร้างเพจขึ้นมาดูแล้วก็ขายต้นไม้ครับ แล้วก็ผลกระแสตอบรับก็ดีมากครับ
ช่วงหนึ่งจะมีกระแสที่เรียกว่าแรงพอสมควรนะคะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
มีดาราศิลปินนักร้อง เริ่มที่จะศึกษาแล้วก็ทำการปลูก
ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นไม้ฟอกอากาศ พืชไม้ป่าฝนทั้งหมดอะนะคะ ไปประดับบ้าน ตลอดจนโรงแรมรีสอร์ทก็สนใจด้วย ก็เลยตัดสินใจแหละว่าขายได้แน่นอน
ใช่
ก็เลยทำเพจขึ้นมานะคะ
ครับ
อยากจะให้ย้ำกับคุณผู้ฟังทางบ้านอีกครั้งหนึ่งก่อนที่เราจะลงมือทำเป็นรูปเป็นร่างณเวลานี้เราศึกษาอะไรมาก่อนบ้างคะ
ครับผมครับกับผมทั้งสองก็ได้นำความรู้ที่จบมาจากมหาวิทยาลัยครับผมเพื่อนก็จบทางด้านการตลาดและผมเองก็จบบริหารมานำมาประยุกต์ใช้ในการทำการตลาดครับ
ค่ะ
ในการตลาดก็ยังมีพวกกิจกรรมและโปรโมชั่นให้ร่วมสนุกในทุกๆเดือนนะครับของทางเพจและที่สำคัญทางเพจก็ยังมีบริการหลังการขายให้คำปรึกษาเกี่ยวกับพวกวิธีการปลูกวิธีการดูแลต้นไม้นะครับให้ลูกค้าหากลูกค้าเกิดปัญหาหรือมีข้อสงสัยเกี่ยวกับต้นไม้ก็สามารถทักเข้ามาปรึกษาได้ตลอดเวลาเลยครับและก็ยังมีเกี่ยวกับพวกรับประกันต้นไม้ที่เกิดจากการเสียหายระหว่างขนส่งยังมีบริการเกี่ยวกับเก็บเงินปลายทางเพื่อความสะดวกแก่ลูกค้านะครับผมจัดส่งให้ทั่วประเทศครับผม
ค่ะ นี่คือวิธีการทำการตลาดเลยที่เราได้ร่ำเรียนมา
ใช่ครับใช่ครับ
จากมหาวิทยาลัยแล้วก็ประสบการณ์กับการทำงานของเพื่อนด้วยที่ทำด้านบริหารจัดการนำมาปรับใช้เลยนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ช่วงนี้มีโปรโมชั่นไหมคะที่บอกว่ามีโปรโมชั่นด้วยสำหรับลูกค้าของเรา
มีครับมีโปรโมชั่นครับ อันนี้ก็สามารถติดตามได้ในเพจครับ เพราะว่าโปรโมชั่นจะมาเปลี่ยนแปลงเป็นแต่ละเดือนแต่ละเดือนเลยครับ
ค่ะโอ้อย่างเดือนพฤษภาคมนี้มีโปรโมชั่นอะไรบ้าง
อันนี้จะมีโปรโมชั่นต้อนรับซัมเมอร์อยู่ครับ ตอนนี้ล่าสุดของเราก็จะเป็นเกี่ยวกับซื้อต้นบอนไซส์ S สามแถมหนึ่งไซส์ M สองแถมหนึ่งไซส์ L สามแถมหนึ่งไซส์ เอ็กซ์ แอล สามแถมหนึ่งครับ
โอ้
ครับเร็วๆนี้ก็จะมีแพ็กเกจครับผมแพ็กเกจพวกเกี่ยวกับ mix พวกเฟิร์นครับมีเฟิร์นพวกเฟิร์นสบายนางเฟิร์นนาคราชแล้วก็เฟิร์นกระแตเฟิร์นข้าหลวงพวกนี้จะเอามา mix รวมกันได้นะครับในห้าฟรีหนึ่งครับผมเปิดโอกาสให้ลูกค้าที่สนใจชอบเฟิร์นหลายๆตัวลดต้นทุนในการซื้อแบบจำนวนเยอะๆครับผมเอามา
โอ้ ค่ะ
mix กันได้
เราจะจัดเป็นชุดเล็กชุดกลางชุดใหญ่ครับ อันนี้ก็สามารถจับมิกกันได้เลยครับ ว่าลูกค้าแต่ละคนชอบแบบไหนครับ
เข้าถึงได้ทุกระดับเลยนะคะกับลูกค้าของเรามีชุดเล็กชุดกลางชุดใหญ่อยู่ที่ว่าพอใจนะคะพึงพอใจในรูปแบบไหนสำหรับลูกค้าโอ้น่าสนใจมากใช้หลักการ
ใช่
สี่ พี เลยนะคะในส่วนของการทำการตลาดทั้งเรื่องของ Product นะคะตัว Price ตัว Place ช่องทางจัดจำหน่ายและโปรโมชั่นด้วยนะคะ
ครับ
ข้อได้เปรียบอย่างหนึ่งก็คือว่าเรามีทักษะความสามารถเรื่องของการถ่ายภาพด้วยนะคะจึงทำให้เพจของเรานั้นน่าสนใจส่วนอีกท่านหนึ่งก็มีทักษะความสามารถในเรื่องของการบริหารจัดการจึงไม่น่าแปลกนะคะว่าเพจนี้กำลังไปได้สวยแล้วก็เป็นที่รู้จักแล้วเรื่องของพันไม้อะค่ะเราจัดหาจากไหนบ้างในการที่จะจำหน่ายในเมื่อเรายังไม่ได้ทำเป็นสวนในการปลูกเอง
ตอนนี้ครับ ตอนนี้ก็ได้จัดหาตระเวนตามหาตามสวนปาล์มน้ำมันครับ บริเวณพื้นที่อำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่ครับ แต่ไม่ได้ไปตัดไม้ทำลายป่านะครับ เพราะว่าต้นไม้ที่เราจัดหามาคือจะขึ้นอยู่ตามต้นปาล์มน้ำมันครับ
ค่ะ
และก็บริเวณใกล้เคียงต้นปาล์มครับ และตอนนี้เราก็กำลังจัดทำโรงเพาะอยู่ด้วยครับ เพื่อที่จะขยายพันธุ์ไม้อีกครับ
อืมจุดเริ่มต้นก็คือหาในสวนปาล์มก่อนนะคะและวันนี้วางรากฐานแล้วแหละว่าเราจะทำเป็นฟาร์มทำเป็นสวนเพาะขึ้นมาด้วยนะคะ
ใช่ครับ ครับ
แล้วช่วงที่เราไปหาตามสวนปาล์มอะค่ะนอกเหนือจากที่ไม่ใช่สวนเราแล้วเป็นสวนคนอื่นเนี่ยมีการต้องจ่ายค่าต้นไม้ด้วยไหมคะ
ไม่ต้องครับ อันนี้ก็แค่ขออนุญาตเจ้าของของพื้นที่ครับ ขออนุญาตเขาก่อน เขาก็ให้อนุญาตให้หาได้ตามสบายเลยครับ
โอ
ครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนในพื้นที่ที่รู้จักกันทั้งนั้นนะครับที่ผมและเพื่อนเข้าไปหาก็รู้จักคุ้นเคยคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่ดีอยู่แล้วครับเขาก็เลยอนุญาตให้ลูกหลานได้ทำมาหากินครับ
้ ค่ะ โอ้น่ารักมากๆนะคะอันนี้น่ารักมากๆเลยทั้งในส่วนของผู้ที่ให้โอกาสด้วยแล้วก็ตัวของน้องเองด้วยนะคะที่มุ่งมั่นตั้งใจจริงๆตอนนี้ที่เป็นที่นิยมก็คือบอนกระดาษยักษ์ใช่ไหมคะที่เข้าไปหาในสวนปาล์ม
ครับ
ลักษณะเด่นเป็นยังไงบ้างคะบอนกระดาษยักษ์
ก็มีก้านที่มีความยาวแล้วก็ใบก็จะใหญ่ครับใหญ่ยักษ์มีความสูงสูงถึงสามเมตรครับผมเหมาะแก่การจัดสวนเป็นไม้ประธานเป็นไม้ฟอกอากาศให้ความร่มรื่นกับต้นไม้ชนิดต่างๆที่อยู่ต่ำๆลงมาครับผมเป็นอย่างดี
ค่ะ
ครับ
ทราบมาว่าเป็นไม้มงคลด้วยเสริมความเป็นมงคล
ครับเป็นไม้มงคลเป็นไม้ฟอกอากาศครับผม
นอกเหนือจากบอนกระดาษยักษ์แล้วค่ะในส่วนของเพจของเรายังมีพืชชนิดไหนให้คุณผู้ฟังทางบ้านอีกบ้าง
ก็จะมีฟืนนคราชครับ ฟืนกระแต เฟิร์นข้าหลวง เฟิร์นสบายนาง ผู้ด่างยักษ์ครับ แล้วก็มีบอนดำครับ
โอ้ พลูด่างยักษ์และบอนดำก็มีนะคะ
ครับ
กำลังเป็นที่นิยมเลยณเวลานี้คุณผู้ฟังทางบ้านสนใจติดต่อกันไปได้เลยนะคะติดต่อได้อย่างไรบ้างคุณผู้ฟังที่สนใจในส่วนของพืชพันธุ์ทั้งหมดนะคะที่ของทางเพจ
ใช่ครับ อ๋อครับ สามารถติดต่อได้มาทางเพจ Facebook นะครับ พืชไม้ป่าฝนไม้ฟอกอากาศนะครับ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ได้ที่ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ สอง แปด สาม แปด ศูนย์ ห้า แล้วก็เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ห้า เก้า ศูนย์ สอง ห้า หก หก นะครับ ย้ำอีกทีนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ สอง แปด สาม แปด ศูนย์ ห้า และก็เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ห้า เก้า ศูนย์ สอง ห้า หก หก ครับ
ค่ะน้องสวิตในส่วนของน้องสวิตนะคะอยากจะฝากอะไรกับผู้ที่สนใจจะทำในลักษณะแบบเราบ้างอะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนรุ่นใหม่รวมไปถึงหลายท่านที่ตอนนี้เจอวิกฤตอยู่ช่วงโควิดนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกอะค่ะ
ก็อยากให้ผู้ที่สนใจจะมาทำด้านนี้นะครับ ก็อยากให้ศึกษาทางด้านนี้ครับ มีใจรักต้นไม้นะครับ แล้วก็ศึกษาข้อมูลต้นไม้เป็นอย่างดีครับ ต้นไม้แต่ชนิดว่าปลูกยังไง เลี้ยงยังไง ดูแลยังไง ชอบแดด ชอบน้ำ อะไรยังไงครับ แล้วก็สามารถทำได้เลยครับ
ค่ะน้องธีรวัฒน์ล่ะคะอยากจะฝากอะไรบ้างเชิญค่ะ
ครับผมครับก็ขอให้ทุกคนนะครับสู้ๆเหมือนพวกเรานะครับและเราก็จะผ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกันครับผมครับ
ค่ะ
อ่าให้มองเห็นคุณค่าของสิ่งที่อยู่ข้างๆตัวเราว่าบางสิ่งก็สามารถสร้างมูลค่าให้กับตัวเราได้เหมือนกันครับ
ค่ะอย่างที่เราสองคนเห็นทรัพยากรใกล้ตัวนะคะที่อยู่ในพื้นที่แล้วก็มาสร้างมูลค่าสร้างคุณค่าให้กับทั้งตัวเองครอบครัวแล้วก็คนที่รักต้นไม้นะคะพืชไม้ป่าฝนไม้ฟอกอากาศทั้งหมดที่เราจัดจำหน่ายอยู่ณเวลานี้นะคะ
ครับ ครับ ครับ
พอกลับมาทำอาชีพที่เป็นอาชีพเกษตรกรรมนะคะแล้วก็รวมไปถึงได้อยู่ที่บ้านเกิดแล้วตอนนี้ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างน้องสวิตก่อนเลยค่ะ
ครับผมก็คือเมื่อก่อนผมอยู่กรุงเทพนะครับ แล้วก็ได้กลับมาอยู่บ้าน แล้วก็ก็มีโอกาสได้ใกล้ชิดครอบครัวมากขึ้นครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยครับ แล้วก็ได้ดูแลครอบครัวด้วย แล้วก็ได้ทำอาชีพของผมด้วย แล้วก็ยังได้มีอาชีพใหม่ อาชีพหาต้นไม้เนี่ยครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็มีรายได้เข้ามา พอสมควรนะครับผม ก็คือสามารถเลี้ยงชีพได้นะครับ
เปลี่ยนแปลงจากช่วงที่เราเจอวิกฤตโควิด
ใช่ครับ
ทั้งสามระลอกเลยนะคะน้องธีรวัฒน์เชิญค่ะ
ครับของผมก็ผมก็ได้วางรากฐานไว้ที่บ้านเกิดแล้วนะครับเพราะว่าคือได้กลับมาอยู่กับพ่อกับแม่ครับผมแล้วก็ที่สำคัญผมก็ได้อยู่ใกล้ชิดกับญาติพี่น้องเพราะว่าบ้านเกิดเมืองนอนผมอยู่อำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่ครับผมยังไงก็ต้องกลับมาบ้านอยู่แล้วมาพัฒนาหมู่บ้านให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองต่อไปครับ
ค่ะเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างให้กับเยาวชนด้วยนะคะ สุดท้ายอยากจะฝากอะไรกับแฟนๆรายการเพื่อนคู่คิดมิตรเกษตรกรบ้างคะในช่วงนี้เชิญในส่วนของน้องสวิตก่อนค่ะ
ครับก็ขอให้ทุกคนสู้ๆนะครับ วิกฤตครั้งนี้มันเกิดขึ้นมาได้และมันก็ต้องผ่านไปได้นะครับ ขอให้ทุกคนมองหา พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะครับ อย่างพวกเราที่มองเห็นคุณค่าของต้นไม้ของสิ่งรอบข้างรอบตัวนะครับ ก็ขอให้ทุกคนผ่านวิกฤตนี้ไปได้ด้วยกันนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ น้องธีรวัฒน์อยากจะฝากอะไรบ้างคะ
ครับผมสถานการณ์โควิดที่แพร่ระบาดตอนนี้นะครับ อยากให้ทุกคนคิดถึงคนรอบข้าง เราเป็นห่วงคนรอบข้างเราก็ควรที่จะใส่แมสนะครับ ผมออกจากบ้านมาก็ควรเว้นระยะห่างกับบุคคลภายนอกเพื่อเลี่ยงในการติดโรคได้ง่ายขึ้นนะครับผม
ค่ะ
ครับ
ฝากความห่วงใยถึงทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณน้องสวิทพันนรังสีค่ะ และน้องธีรวัฒน์เล็กขำนะคะ เจ้าของเพจพืชไม้ป่าฝนไม้ฟอกอากาศนะคะ คุณผู้ฟังทางบ้านเชื่อมโยงติดต่อกับน้องได้เลยนะคะ สำหรับผู้ที่จะขอคำแนะนำขอคำปรึกษา หรือสนใจในพืชพันธุ์ต่างๆ ติดต่อกันไปได้ค่ะ นี่คืออีกหนึ่งตัวอย่างที่พลิกวิกฤตจนเป็นโอกาสณวันนี้นะคะ และฝากเป็นกำลังใจให้กับคนไทยทั่วทั้งประเทศด้วย ที่สำคัญนะคะ ณเวลานี้น้องได้วางรากฐานไว้แล้วที่จะก้าวต่อไปในงานด้านการเกษตรด้วย ขอบพระคุณน้องสวิทและน้องธีรวัฒน์มากค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณมากครับ
คิดถึงเธอสามร้อยหกสิบห้าวัน มีเธอและมีฉัน ที่กระบี่นั้นจะมีแต่ความรัก ที่แห่งนี้ เป็นที่ที่ทำให้